เออคุณเพื่อนมื้อนี้เฮามีนัดหมายกับท่านอาจารย์รักวิทย์เป็นไอ
ระวีครับภาวะภูตนนท์ครับ
อยู่บ่เนาะบ้านการเกษตรครับนี่นะครับบูปลาบูหัวบูสวนมา
มาหาเพิ่นนี่แหละเพราะว่าเพิ่น
มาหาอาจารย์รักวิทย์ภวภูตานนท์ได้ข่าวว่า
ขึ้น ขึ้นขึ้นซื้อลิซ่า
ขึ้นชื่อด้วยซ่าได้ข่าวว่าเป็นผู้ที่ อ่ามีความรู้เกี่ยวกับด้านการเกษตร ค่อนข้างมากครับเกี่ยวกับได้ข่าวว่าหลังจากเกษียณนี่ หรือว่าเฮ็ดก่อนเกษียณแล้วกับบ่ฮู้นะครับตามมาครับกับผมถาวรย้อนตำนานและคุณพันเพี้ยนสิงห์ศรีครับ
ไปบ่ละไปน้ำอายบ่ไปบ่ละไปน้ำอายบ่
มาไปครับพอดีพอดี
เอาเพื่อนครับโอ้เอา
ไปบ่ละไปน้ำ
อ่าพอดีครับพอดีครับอาจารย์ครับอาจารย์รักบิดครับ
เจออาจารย์พอดีครับพอดีครับอาจารย์ครับ มาเจออาจารย์หลักบิดพอดีครับตัวจริงเสียงจริงนี่นะครับ
สองรอบเลยมัน
เป็นศูนย์เรียนรู้ครับที่เฮาจะพาพี่น้องมาพูดมาคุย มาขอสัมผัสเอาวิชาครับกับแม่นว่าคุณพันเพี้ยน
เกี่ยวกับ การปลูกต้นไม้การตอนต้นไม้แต่กัน
เอาเริ่มจากตรงนี้นะครับอาจารย์ครับจังไรครับนี่อยู่ข้างหลังนี่
ครับ
เป็นศูนย์เรียนรู้เก่าหรือว่าเป็นอาจารย์คิดจะได้ตั้งผลิตแบบนี้ขึ้นมาครับ
สุดยอดครับสุดยอด
คือ ที่ผมเห็นมาเนี่ยมันเขาว่ามันเย็นครับ ผมก็ครับ
ที่ มันที่เย็นได้นี่จังไหนครับอาจารย์วัสดุอุปกรณ์นี่แม่นหยังนี่
อันนี้ที่ดินธรรมดาครับที่ดิน
ดิน
ผสมผสมมาครับ
ผสมแกลบครับ
ผสมแกบครับ
ดินเหนียวผสมแกบ
ครับผม
ลวดใส่กันบ่คือจังไหนนี่
ครับครับเหยียบใส่กันเนี่ยครับ
โอ้
ขยัน
ใส่เวลาเฮ็ดโดนบ่ครับอาจารย์ตรงนี้
กาโดนอยู่ครับสบายสบาย
เอ้ว่ามันมันเย็นจริงบ่ครับอาจารย์นี่มันเย็นบ่เนี่ยเฮ็ดแล้ว
แข็งแข็ง สุดยอดครับ
ฮะเย็นทุกเดียว
ครับ ออกไปเบิ่งกับประมาณลดลงประมาณสี่ถึงห้าองศาพูนละ
เนี่ยแรกแรกแรกนี่ให้ว่ามานอนนี่แหละว่ายังไง
ครับ ครับผมนอนนี่ประจำเขา
ที่แรกว่าที่นอนเย็นๆกับภรรยาแต่ภรรยาบ่ลงมา
ครับเขา ว่าครับครับเขาเขาเป็นคนสมัยใหม่ครับ ผมเป็นคนสมัยเก่า
คือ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 ว่าคือสมัยก่อนไปนอนหน้าใช่ไหม
ครับผม
ใส่เสียงหน้าเย็นๆมึงหาลังเชีย
อยากอยากเปลี่ยนบรรยากาศกับบ่ยอมมา
ความคิดเออ
บอกครับ
ก็เลยจำเป็นต้องกลับไปหม่องเก่า
ครับ
เดี๋ยวครับตอนนี้จะพาเขาไปให้อาจารย์เนี่ยพาไปชมบักนาวครับ อาจารย์เบื้องต้นเด็ดๆกันนะครับที่มี
ถ้าอยาก วาดรูปเป็นวาดรูปหยังกับผมก็สอนให้เลย
อาจารย์ปลูกบักนาวนี่เริ่มจาก ตอนตอน
ตอน
สอนหนังสืออยู่บ่
ครับแม่นครับ มันเห็นเขาปลูกแล้วเขาได้ผลหลายเอ่อได้ผลิตผลเขาได้หลายแล้วขายได้ดี ก็เลยสนใจ
บักเน่าเป็นราคา
บอกว่าเอาเป็นราคา
ว่าไงเริ่มก่อนเกษียณแล้ว
ครับก้อนเกษียณแล้วประมาณจาก
ตอนนั้นบักนาวบ้านหลายเด้
ที่แรกก็ไปซื้อเขามาต้นเดียวซื้อกันเลยอยู่
อืม
ครับครับ
ทางคุณครับ
ครับ นี่
วันนี้ว่าไว้ไปส่งว่าไว้หา
จริงๆเรามีมีต้นต้นใหญ่ๆอีกหลายต้นป่ะครับอันนี้ถือว่าช่วงนี้ช่วงนี้เป็นช่วงช่วงมันออกออกผลบ่ช่วงออกดอก
ครับ ช่วงกำลังออกดอกครับช่วง ครับ
ว่ามันเป็นหมาครับ
ฉะนั้นหมากมันช่วงนี้ก็น้อยลงจะน้อยคือมีคนซื้อไปเรื่อยเห็นบ่
แล้วกำลังติดดอก ครับผม
ออกดอกช่วงไหนครับ
ครับ
ช่วงช่วงปีเดือนใด
ช่วง เดือนนี้แหละครับ
ผมยังเล่นนะ
ตรงตรงนี้อาจารย์เฮ็ดบ่อหยังไว้ครับนี่
อันนี้
หรือสำหรับรถหรือมีป่า
อันนี้บักหอยครับ
ฮะ
บักหอยจูบบ้านเฮาแต่ว่าเบิ่งเบิ่งอยู่ในยูทูบ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มีบ่นี่มีบ่นี่
มีอยู่ครับ
เอ้า กันน่ะผมดวงกันน่ะ
อันบ่อันบ่นี่เพิ่นกำลังอันนั้น
บ่หลายปานใดบ่ ได้แต่
มันสิมันสิอยู่บ่พี่
ที่
มันสิจับอยู่น้ำขัง
นี่แหละครับบ่หอยจูบผมอยู่ข้างที่
นี่ เนี่ยจับอยู่ขัง
บอกหอยจูบหรือบอกหอยขมนี่แหละครับบ้านเฮาหอยจูบบ้านเฮา
มันสิจับอยู่ขังก็ก็เรียกตามธรรมชาติอยู่ครับมีอาหารเสริม
บัดนี้บัดนี้มันหน่วยใหญ่ส่ำใดใหญ่ดี
ใหญ่ใหญ่ครับใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้อีกก็เท่า อีกอีกเท่าโตบ่
ครับ ประมาณสัก
บัดอันนี้มีการคนมาซื้อติ หรือเรื่องเลี้ยงไว้แต่กินเล่นๆ
คือคือเฮาศึกษาครับเนี่ยเป็นการศึกษาอยู่ศึกษานำว่าการเลี้ยงหอยนี่มันสิเฮ็ดแบบไรแน่
อยู่ระหว่างการศึกษานำ
อืม
มันจังสิจังใหญ่จัง
ที่ อยู่ระหว่างศึกษาอยู่ครับตอนนี้อยู่ระหว่างศึกษา คันได้ผลจะได้เดี๋ยวผมจะติดตามมาอีกที่หนึ่งครับโอ้ตอนนี้มาเอาต้นไม้ลง
อันนั้น เอ่อเรียน
ให้เป็นธรรมชาติ
เรียนแบบธรรมชาติครับ
รู้รู้สึกดีขึ้นนักจังไรป่ะครับ
วันนี้ก็ดีขึ้นว่ามันมันบ่ตายปานไหน
แล้วแล้วด้านข้างๆอาจารย์ปลูกยังครับข้างๆต้นไม้
เอ่อผักกระแยงครับอันนั้น
โอ้ได้ผลป่ะครับได้ผลป่ะ
อันบ่ขมผักกระแยงก็ได้ผลอยู่ครับ
บ่บ่ปลูกแต่หมากเบงครับอาจารย์หมากเบงนี่บ่ปลูกครับต้องเฮ็ดเอาเองหมากครับ
เออนี่ นี่คือต้นแม่พันธุ์ครับ
นี่ครับโอ้ต้นแม่พันธุ์นี่
ครับที่แรกเลย
โอ้
ที่ขยายเลี้ยงครับ
นวดผักติ้ว
เลี้ยงไซส์สิ
ลักษณะลักษณะ
เด็ดไปเรียบร้อยครับนี่ครับ นี่ลักษณะจะเป็นผิวเรียบๆเหลี่ยมๆครับ
ผิวเกลี้ยงผิวเกลี้ยงมัน
ตรงนี้ ผมจะเอาไปทดสอบชิมครับไปชิมอยู่บ้านครับว่าบางนาวอาจารย์นี่
ถ้า ถ้าสิปีบางหน้ากับเบิ้งเบิ้งผิวแต่ก่อนคัดว่าผิวจริงเกลี้ยงมันสิเต็มมัน
อ่าเบิ่งผิว โอ้บางนาวพันธุ์ไหนครับอาจารย์
ต้นอิหยังอ่ะ
พันธุ์พิจิตรบ่บ่เกี่ยว
แม่น
แม่นบ่บางนาวก็เต็มสวนนี่ครับเดี๋ยวจะถ่ายไปทัวร์ๆแล้วครับ
ผักติ้วนี่ก็ปลูกเองว่าอาจารย์
แม่นครับผักติ๋ว
ผักติ้วครับนี่ผักติ้ว
ซากุระ
คุณจอดสาดกองมาได้ครับคุณนะครับพักติ้วต้นบางไงครับ
อืมซากุระอีสาน
ถ้าคนอีสานติดดอกงามบ่
แม่น
แล้วนี่ก็ ดอกข่าครับดอกข่า เนี่ย
ข้าตะกี้หลายเลยว่ามัน
หลายพวด
โอ้มันหลายโพดเลย
หลายครั้งแล้วครับดอกข่า
ป้าค่าเบิ้ลเลยหด
โอ้ระวังนะครับคุณจอครับมะเขือเทศครับนี่นี่
นะ
นี่ครับระวังนะพระบอยู่มะเขือเทศแท่นนี่บ่รับกิจนิมนต์ครับมะเขือครับ
พระบอยู่
บ่รับกิจนิมนต์
อุ้ย บักเขือเทศอะไรจะว่าเปลืองซอง
ยังไงลาบเป็ด
ใส่ลาบเป็ด แล้วบางม่วงปีนี้เป็นไงครับอาจารย์ได้ผลหลายบ่
ถ่ายรูปไปก็ไม่คิดว่าถ่ายดู
ก็ บ่ค่อยเต็มที่ครับเพราะว่ามันฝนบ่ค่อยตกมาเป็นดอกว่าหันฝนมาห่ำ
โอ้คุณจอด บางม่วงศาสตร์เหมือนกันนะให้ท่านผู้ชมเหมือนกันนะ ปีนี้ปีนี้ ผลบ่เต็มที่มาหรือเอาไปขายเติมหนึ่งแล้ว
ว่ายัง
ผมว่าได้ยินข่าวว่าเอาไปมีคนมาเอาเลยมั้ง
การน้ำครับ
นี่ครับพริกยัวครับ
บ้านนี้สิสิกันดารน้ำครับ
ตำแจวสุดยอด
รับรับการฟัง
นี่ครับแหล่งน้ำแหล่งน้ำครับแหล่งน้ำเพื่อที่จะ
เจ้าบาดาลนะครับ
ใส่ในการลดพืชผักตรงนี้แหละครับ
ต้องเจ้าบาดาล
คุณการน้ำ
สังเกตครับท่านผู้ชมครับรอบๆนี่จะมีแต่ต้นไม้ครับรู้สึกว่าจะนอกจากมะม่วงแล้วนี่มันต้นหยังครับอาจารย์นั่น
ต้นย่างครับผมปลูกไว้
เขาเป็นต้นต้นยางยางแบบต้นยางหน้าสิ
ต้นยางนาครับต้นยางนาเออ
เป็นยังนี่นะ
เอาว่าตรงอาจารย์นี่มีทุก
เออ เออ
โอ้โหรู้สึกว่าพืชพันธุ์
แต่ว่าอัน
ธัญญาหารนี่รู้สึกว่าครบ
เฮ็ดเฮ็ดพอขันมันเกิดเลยอย่าไปเอาซ่อนไปขวดมันมันเป็นหยังผิดกัน
ที่ซ่อนมาที
เอาซ่อนเอาพวกอ่าโลหะไปขวดมันน่ะ
โอ้ ที่ โอ้มัน
ต่อมานี่บ่มี
มันอาจจะแพ้กัน
มันสิอาจสิแพ้กันเยอะผมก็
อาจจะแพ้กัน
โอ้สมัยก่อนตรงนี้ไม่แย่หรอก
อาจารย์บอกว่า ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะมีมดแดงอาจารย์เอามาปล่อยหรือมันมาเอง
ว่าครับมันก็หมดหมดแดงมันก็มักธรรมชาติแล้วครับมันก็สิมาเองของมัน
ที่ผมถามเพราะว่ามันมีบางท่านบางคนนี่เลี้ยงเด้
เลี้ยง ครับ
อาจารย์ขึ้นไปจัดการเลี้ยงครับหรือมันบ่หลายพ่อ
บัดบัดนี้ผม หัวเท้าเกษียณแล้วมันบ่มีแห้งมันสิต้นย่าง
ต้นยางหน้านี่รู้สึกว่า
ปลูก
สี่สิบต้นมาตีครับอาจารย์ตรงนี้
ครับ
โอ
จะ
น้อยๆซะมี
้
ปีอาจารย์ครับ
แดนเทื่อๆเทื่อๆขึ้น
ต้องเชียร์เขา
นี่แหละ
เรียนมันป้องงามกันเป็น
ว่าครับที่ละพื้น
ว่างามกัน
งาม
เอ้าโอ้ยใบไม้
เอา โอ้พอแดงเอาจะตามไปกันเลยคุณอาจารย์
โอ้ย
มันก็
นี่ครับบางหน้าสุกหวานมากครับที่นี่
เอาล่อเมืองจี
เออกินกันข้าวอาจารย์มีหมากกระท่อนมันบ่
นั่นครับ
ปลูกให้หมากกระท่อนมันเกิดที่ข้าหมากกระท่อนบ้านเฮานี่
ผมว่าครับว่าเอามาปลูกเอง
มันมันเอ้า
เอากิ่งพันธุ์มาปลูก
คิดว่าไหนจังมาปลูกมัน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 น่าจะขึ้นหรือบ่ขึ้นหรืออาจารย์ศึกษามาก่อน
คือที่แรกมาอยู่ที่แรกนี่มัน มันบ่มีห่มมีเงา
ตี
มันเป็นว่าเออเห็นว่าต้นมะกะท้อนมันให้งมให้เงาดี
โอ้โหยังไงบ่หวังผลหน่วยมันละวันสวยยังไง
บ่ครับครับพัง
เอาเอาโฮมก่อน
เอาห่มไว้ก่อนแต่ปรากฏเป็นเลยคือได้ยินข่าวว่ามีหน่วยอยู่
หวังห่มครับ มีหน่วยหลายครับ
หน่วยหลายซ้ำตี
ครับผม
โอ้
เวลาปลูกพี่อาจารย์
โอ้หลายตัวนี่ไหมอาจารย์
เอ่อประมาณสี่ห้าปีครับ
นะ ที่ไหน
นี่ครับ ของแท้
ต้น ต้นต้นน้อย
ไหนดู
ตัวหน่อยไม่หมาเลย
อุ้ยคือวางสั่นกินน้ำไหม
โอ้หวานอยู่
กินน้ำไหม เดี๋ยว
น้ำเกลือ
โอ้ยเรามองอยู่
อืม
ผักหวานผักหวานกับมี่
มีทุกอย่างครับนี่คือ
ปลาช่อนกับมี่
แบบพอเพียงครับ ปลอดสารพิษพร้อม
อันนี้มาข้อครับต้นมาข้อมาข้อนี่เป็นรวยป่ะครับมาข้อนี่
ก็เป็นหน่วยดกครับ
ดกขึ้นติ
ครับ
ๆดี
ก่อน
นี่ไง
บางต้นบางต้นออกหวานดีดิ
ครับ
ออกออกหวานเติบดิ เอาง่ายๆว่ารู้สึกว่าปีนี้จะดกก็ปีกายป่ะผมเบิ่งขึ้นทีเดียวดก นี่ไอ้นี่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 รวยทำนี่กินได้มั้ย โอ้ ผมผักที่หุ้มไปหุ้มมาติ แกงใส่แกงใส่แกงแกงสมเนาะแกงสมแกงสม
ครับ แกงใส่
แล้วผมได้ข่าวว่านอกจากบริหารเกี่ยวกับการปลูกพืชปลูกผักแล้วนี่ มีการบริหารเกี่ยวกับขยะ
ครับ
มีการบริหารเกี่ยวกับขยะครับเพราะว่าผักสวนครัวเขาเนี่ยบางที่ก็มีงาย่อมงาหยังหรือว่า งาบักเน่านี่ละตายบัดที่นี่มีการเผา ทำแรงทำที่เป็นบ่อเผา
ครับ
เครื่องปลูกรูปทรงจะดีก็นี่ครับตรงนี้อาจจะมาทราบไปนิดนึง
เออปลดออก
เนื่องจากว่า โดนโดนน้ำก็ได้
ครับ
ต้องต้องต้องสั่งลงนะครับ
ครับ
ขอดีขอโดดเด่นอันนี้จังไหนครับที่บอกมาว่า มันมันเผาใหม่ได้ดีแบบไหน
คือข้อดีข้อโดดเด่นของมันก็คือเผาขยะได้
ทุกชนิด
ได้หมดจดครับ
ได้หมดจดเกลี้ยงตับ
เกลี้ยงตับถิ่มลงไปนี่
สดแห้งมาเลือก
สดแหกมาเลือก
บ่เรื่อง
ถ้า นี่สดสดดูสิ
ครับ
ล่ำ ตัดเป็นอ่าฝอยฝอยเป็นนั่นน่ะเป็นชิ้นเป็นชิ้นก็ล้มเอ่อเอาลงไป
ครับ ครับ
จูด จูดได้ครับจูดไอ้ไอ้เอาเชื้ออ้อยจูด
โอ้การเผาไหม้เฉียบขาดเล่นบ่
เสียบขาดเลย
เราก็บ่หลายครับผมนึกว่าจะเป็นเตาเผาธรรมดาบ่แม่นนะครับมันมีประสิทธิภาพในกลวิธีใน
บ่บ่เหม็นอีกครับ
ในกลไกของมัน บ่เหม็นราคาเผาใหม่เผาใหม่รวดเร็ว
เร็ว
ควบรวดเร็วมันเปื่อยเลยครับตรงนี้นาไปล่องใส่ครับล่องเห็ดเบิ่งได้ครับตรงนี้
ไปหลังคาต้องเห็นหลังคา
ยะเนี่ยสะดอก
เรื่องขยะเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาล้นโลกครับปัญหาล้นโลกเลยตรงนี้
ปัญหารุ่นโลกครับ ถ้าถ้าเฮาเฮ็ดไว้เฮียนละอันนี้
เขาก็อยากเคลื่อนที่
จบครับคืออันนี้ผม
ล่องไปล่องไป อาจารย์ล่องไป
ผมอันผมหงายกลมันขึ้นซื่อๆ
ที่โอ้เอา
พูดแต่แกงมัน
เอาเอาอันอันอันหูนี่ไปตั้งตะแกรงตี
ครับ
แต่ถ้าพูดมันนี่เป็นหนาเปิด
หน้าเปิดเฮา
โอ
คือ้กันแหละครับตัวนั้น
นี่ครับนี่ครับตัวนี้เป็นตัวไม้ครับเพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องเรื่องเปื่อย
แต่ซ้ำนี่
อ่าต้องมีตะแกรงตรงนี้ อ่าเราเผาไหม
ก็ถือว่า
โอ้มันยกตัวร้อย
เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับพี่น้องเบิ่งแล้วอยากสินำไปเฮ็ด ก็บ่ยากครับ เฮ็ดจริงๆจังๆแบบ สุดยอดเลยครับอันนี้เพิ่นเฮ็ดตั้งแต่เวลาเวลามีบ่อาจารย์
ครับ
ท่านได้ชมอีกที่หนึ่งครับท้ายสุดของรายการเขากับคงจะขอขอบคุณ
บ่เต็ม ขอขอบคุณอาจารย์
ท่านอาจารย์ระวิทย์
รวิทย์ ขอพุทธนนท์
ภวภูตานนท์ไว้ณโอกาสนี้ครับที่ให้ความรู้และหลายๆสิ่งต่างๆอย่างเป็นวิทยาทานแก่ท่านผู้ชมแก่แฟนคลับของรายการเฮา subscribe อยู่แถวนี้แต่ว่า subscribe ให้กับรายการเปิดตำนานสืบอีสานไทยบ้านเฮาครับเพื่อจะได้ผลิตสร้างสรรค์ผลงานครับให้ท่าน
อย่าลืมเมืองโฆษณาให้น้ำนี่แหละครับ
เพิ่งโฆษณาให้นำเจ้าน้อยนะครับขายอยู่ขายยา
ดีแน่โฆษณา เขามีโฆษณาหลายเดี๋ยวนี้
เจ็บท้องกับปวดท้องกับมียาดีๆกับเบิ้งเจ้าน้อยนะครับ
ช่องเขาผ่านแล้วโฆษณาตลอดยี่สิบสี่ต้องเมืองนิดนึง
ครับเอาละครับท้ายสุดคงจะขอขอบคุณได้ท่านอาจารย์ไว้ณโอกาสนี้ครับ
ครับขอบ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับครับขอบคุณครับครับ
เดี๋ยวจะมารบกวนท่านอาจารย์อีกรอบหนึ่งครับ